คิดว่าคิดว่ารถแรง
กดสี
อ้าวได้เวลาแจ้งเกิดแล้ว ชายผู้มีผ้าคุณเออชายคู่ชายผู้มีเป็ดกับผ้าขนหนูของเขา ได้เวลาเกิดแล้ว ฉันจะได้เสือฉาย เอาเลยปิดไมค์นี่ ไม่เป็นไร เขาน่าจะรู้แหละว่าเราเป็นอะไร แต่ถ้า แต่เรารู้ว่าใครเป็นเป็ดเออไม่ใช่แต่เรารู้ว่าใครถ้าเกิดใครเป็นโดโด้เราก็จะดิวกันได้
มีเป็ดสามตัว
คู่เลยป้า
รีบทำเคลียร์กันไม่ต้องไปสนใจเขา สวัสดีค่ะ หาหาหา โอ้ย
หัวเราะ
เอางี้นะ
ขนมขนมเสียงมันสะท้อนมานะ
อ่ะพี่พี่ว่าว่าไง เหตุการณ์มา
คือผมเห็นเข้าปาดใครไม่รู้อะตรงบันไดอะไรวะ
เอาเอาไงศพศพศพคุณเอ้ยเดี๋ยวนะมันสามศพเลย
ผม
พูดให้คุณสีแดงอ่อนได้อะเขาไม่ได้ปาด
คนข้างล่างผมแล้วผมก็ปาด
อุ้ยนายเป็นคนดีมากนายพุกเราด้วยสนใจซื้อบริการเราไหม
อยากเก็บรักนะ อยู่ใน
ไม่เป็นไร
พี่มันเกิดอะไรขึ้น
อ่าด้านล่างคุณไก่
อ๋อโอเคพี่ แค่นี้ผมก็
ไม่ผมเห็นเข้าปาดสีเนี้ยโอ้
ขาวไม่มีอะไรจะแก้ผ้าเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยแก้ตัวแก้ตัว
นี่นี่นี่เสียงผู้หญิงเสียงผู้หญิงอ่ะคนที่เสียงผู้หญิงอ่ะ เสียงผู้หญิงอ่ะที่ปาดเมื่อกี้
คุณสีขาวเกิดอะไรขึ้น
เสียงผู้หญิงเสียงผู้หญิง
แล้วแล้วไอ้
คุณโดนอีกแล้ว
แล้วแล้วแล้วคนล่างผมล่ะหมายความว่าไง
ไม่ไม่ผมเมื่อกี้พี่สับสนในสับสนกับไมค์มันมันเป็นสีไม้ไม้มันขึ้นแล้วเป็นเสียงเสียงผู้หญิง
ทำไมบท
ผมบอกเป็นสีขาวแล้ว
พี่เป็นบทขาวอ่ะ
ผมบอกไปแล้ว
เอาเวรกรรม โอ้ยขอโทษขอโทษไม่ไม่เสียงผู้หญิงเสียงผู้หญิงแล้วคุณพูดพอดีมันมันขึ้นเป็นเสียงผู้หญิงไง ขอโทษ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 
นี่มันการนัวขั้นเทพ
ขาวกูไม่ทันทำอะไรเลย
นี่มันการนัวอะไรกันเนี่ย รีบทำ quest ก่อนแล้วกัน ทำ quest ทำทำ quest ทำ quest ปกป้องผมด้วยพี่ถ้าผมตายคือ ไม่ไม่ถ้าผมตถ้าผมจะพี่ตามผมมาพี่แล้วพี่จะได้เจอของดีพี่ตามผมมาก่อนอย่าเพิ่งทำ quest <laughs> ทำ quest รีบตามผมมาแล้วพี่จะเจอของดี คือผมจะตัวผมจะตัวแตกแบบให้พี่โซพี่เลย
คุณทอน
ไม่ใช่นี่ผู้ชายผู้ชายผู้ชาย
ใช่ค่ะท่านคือผู้ชายค่ะ
คุณประกบ
เราจะดิวกันดีกว่า พี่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 สเต็กพี่สเต็กพี่สเต็กพี่รู้นะพี่รู้นะอย่าอย่านะพี่สเต็กอย่านะ
รู้รู้รู้
เราจะเป็นเราจะจะเราจะดิวกันตลอดไป
ได้ไม่มีปัญหา
ถ้าเกิดว่ามันโจรตัวแล้วก็ ผมจะยอมให้พี่
โอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ย
โอเครู้แล้วใครเป็นโดโด
ตายกันเต็มเลย
ผมกับพี่สเต็กจะเป็นคนดี ไม่มีทางเป็น
ไม่ใช่แดงอ่อน
แน่นอน
ไม่ใช่สเต็กไม่ใช่สีส้ม
อุ้ยในใน
ผมให้พี่พี่ขนมกับคุณอะอะเดี๋ยวนะ
หนึ่งสองเฮ้ยพี่
สีดำตายได้ไงวะน่ะ
นินจานินจาฆ่าแล้วก็เป็ดเป็ดธรรมดาฆ่าพี่
อ้าวเดี๋ยวสีดำ
อ่าพี่พี่สเต็กไปเจอกันที่เดิมนะที่พี่ทำ quest นะ
เขาเขาบอกพี่ว่าเป็น role อะไรพี่ได้ยินกับผมสองคนใช่ไหมถ้าผมฆ่ามันก็ต้อง
เขาบอกว่าเขาเป็น Canadian
พี่หมู
ซึ่งเขาไม่ใช่ Canadian แน่นอน
เป็นไม่ได้ไหม
ว่าไม่ไม่มีคน report เขานี่
เออแต่บอกพี่บอกว่าเสียงผู้หญิงไม่ใช่เหรอพี่แต่ผมว่านะทุกคนทุกคนแป๊บนึง
ยังไม่ตาย
ผมว่าผมว่าตาเนี้ยพี่หมูกับพี่ไก่เขาเข้าขากันแปลกๆปะ
ใช่ เพราะว่าแรกกันเรียบร้อย
บ้าน
งั้นผมโหวตพี่หมูก่อนเลยผมโหวตพี่หมูเลย
ไก่หลอกถามเซเลบคุณไก่หลอกถามเซเลบ
ผมโหวตพี่หมูเลย
ไม่ไม่ไม่แต่แต่ว่า
สีส้มเลย
แต่ว่าแดงอ่อนกับสเต็กไม่ใช่นะ
สีส้มเลย
ใช่ผมเป็นคนดี
ที่เหลือไม่รู้
เมื่อกี้คุณไก่วิ่งจากไหนมาไม่รู้
อ่าไม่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 
เอ้ยสองคนนี้แน่เลย
พี่
พี่ดูดิ
พี่เข้าขากัน
อ้าวเฮ้ยโหวตผิดแล้ววะ
พี่เข้าขากันแปลกพี่เข้าขากันแปลก
พี่หมู
ไก่
ต่อไปก็พี่ไก่ต่อไปก็พี่ไก่
ไปดูดูดูโบยดูโบยดู
อะไรกันวะ
แปลกเขาขากันแปลกเกินไป
เขาขาแปลกเลยบอกว่าสิ่งที่พี่ดีบอกอะข้อมูลนะฮัลโหลฟังไหมเนี่ยหูฟังมีหรือเปล่า
ไม่ได้ฟัง
เราจะดิวกันตลอดไปเราจะดิวกัน คือครั้งนี้ ครั้งนี้เราจะเป็นโดโด้ที่แบบร่วมมือกัน
ใช่เหรอ
ใช่อุ้ยปากเขาฆ่าพี่ก็ได้ เอาไหมล่ะ เอา
ไม่เอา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 เราเป็นพวกกัน
ทำไมเขาจะ
มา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 ต่อกันเตอะ
ผมว่าเราไม่ชนะหรอกพี่เชื่อผมน่าจะเป็ดชนะแหละ
เข้าขากันแปลกเกินไป
เออว่ะผมว่าเป็ดก็ชนะละ
เซเลบตายแล้ว
คือถ้าเราเป็นคู่รักกันเด็กคือเราชนะเลยเนี่ย
เซเลบตายแล้วใช่หรือไม่
ไม่รู้ไอ้สโคปมันมีหูฟังหรือเปล่านะไม่รู้มันฟังที่ข้อมูลที่พี่ดีบอกหรือเปล่าบอกหรือเปล่าคือคนที่ปาดนั่นเสียงผู้หญิงและเสียงผู้หญิงมีไม่กี่คนในห้อง
ไก่แต่ว่า
ไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
ตายไปแล้วก็ได้แต่
เราไม่ใช่ผู้หญิง
ที่ปาดไม่ได้เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วว่าเซเลบ
เราแค่
ตาย
เราแค่ชอบทำลายประตูหลังเฉย
ๆนี่ก็จัดเลยแล้วกัน
อ่าโหวตโหวตสโคท็อปสโคท็อป
ไม่ไม่ไม่โหวตพี่ม่วงโหวตพี่สีม่วงโหวตพี่ไก่
อ้าวผมโหวตผมโหวตชมพูอะโทษที
เฟสที่แล้ว
ผมโหวตพี่ไก่ ผมโหวตพี่ไก่
คุณไก่ก็ยังจะเอาเสียง
ความสงสารกูไม่มีเลยใช่ไหมเนี่ย
พี่พี่มานี่ก่อนแป๊บนึงพี่มานี่มานี่มานี่พี่มานี่ก่อน เฮ้ยตามมาผมขอคุยขอคุยธุระก่อน
ไม่ไม่ผมบริสุทธิ์แน่นอนผมร้อยเปอร์เซ็นต์ผมสาบานต่อชีวิตผม
มาผมปาดคุณนะมาผมปาดคุณนะ
ถ้าถ้าเกมถ้าเกมหน้าผมถ้าเกมหน้าผมเป็นอ่าผมให้พวกคุณปาดเลย
พี่
ถ้าเกมนี้ผมเป็นผมให้พวกคุณ
ผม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 ขอ พี่ผมขอโทษพี่พี่
ปาดคุณนะ
พี่พี่แป๊บนึงพี่อัดคลิปไหมหรือพี่ไม่ได้อัดใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ให้
โอเคเอาง่ายๆพี่พี่ชนะครับผมขอชนะแล้วผมจะคนคิดว่าผมผมจะเบิร์ผมเป็นวิญญาณพี่ไปยิงกับใครก็ได้มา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 พี่จะเดี๋ยวผมจัดการเอง
หยุดสิ
มามา อ่ะพี่ไปไหนเอ้ยพี่ครับ ยิงกับใครก็ได้คนนึงเออนี่ไงนี่นี่ไง ยิงอะไรเออนั่นแหละพี่ลองยิงใกล้ๆเขาดิยิงใกล้ๆเขาหน่อยเออยิงใกล้ๆเขาหน่อย ทำเพื่อผมนะพี่ทำเพื่อผมเร็วๆ เอา
ผมว่าจะโคเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮอป
ไม่ใช่ผม
โอ้จบแล้วเห็นไหม
นี่ไงนี่ไงบอกให้ออกไม่เชื่อนะ
โอ้โห
เป็นไหมกูได้เป็นไหมเนี่ย ใช่
พี่เป็นพิราบไงพี่เป็นพิราบไง
เอ้ากูได้ปาดไว้หรอฮัลโหล
พี่ผมไม่เกี่ยวพี่ผมตามโล
แต่ที่คุณไก่พูดมันจะทำให้เรา
เกือบแล้ว ไม่ผมจะปาดแล้วเขาเขาเขาดิ้นนะ
ไม่ไม่ไม่
เขาดิ้นไปดิ้นมาผมรอจังหวะปาด
ไม่ใช่ฟังพี่ก่อนเฟสแรกอ่ะคือ
โอ้จบเลยจบเลย
เนี่ยปาดต่อหน้าพี่แล้วเขาหัวเราะ
น้องน้องวีเนาะน้องวีไปตายต้นเกมไปเหรอ
ดีต้นเกม
ดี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 
ตายได้ยังไงอาทิตย์
พวกคุณสองคนสายเหลืองเหรอเนี่ย
ทะเล ทะเลทำลายขนหน้าอกได้ไงอ่ะ
อ่ะ ก็เขาซื้อบริการดิฉันนี่คะ
มันวิ่งเข้าใส่เราอ่ะเราก็กลัว
ถ้าหนูออกจากวงการต้นเกมหน่อย
เฉย